Okay, let's go.
สวัสดีครับพวกเราเป็นตัวแทนจากที่ไหนกันครับ
สวัสดีครับ กองกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบสามครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรครับพี่ปักครับ
อ่า เกี่ยวกับเทคนิคดีๆในการสอบตำรวจแล้วก็ไขข้อสงสัยสอบตำรวจทำมันยังไงบ้างอ่าใช่ไหมครับใช่ครับเตรียมสอบตำรวจอ่าใช่ครับ
อ๋อ อ๋อเตรียมสอบตำรวจ อ๋อ
เพราะว่ามีน้องๆทางบ้านหลายหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาว่าถ้าอยากเป็นตำรวจแบบพวกพี่เนี่ย
ต้องทำยังไงกันบ้าง
ควรทำยังไงบ้าง
อ๋อ
อ่าแล้วเด็กส่วนใหญ่ถามมาว่าตชดเนี่ยต้องสอบยังไงถึงจะเป็นตชดถูกไหมครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราเด็กๆเขาเห็นกันคือคือสอบภูธรปกติ
อ่า
อ๋อ
หนึ่งถึงเก้าอ่าแต่เขาไม่เคยเห็นว่าตชดเนี่ยเขารับกันยังไง
อ่า
อื
ถูกไหมครับ
เขาสอบแบบนะครับก็
ม
อ่าครับ
คือเขาถามว่าเปิดรับสมัครช่วงไหน
รุ่นรุ่นผมนะครับก็จะรับสมัครช่วงปลายปีใช่ไหมครับรุ่นพวกเราจะรับสมัครช่วงปลายปีประมาณเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็เริ่มจะเปิดรับสมัครสอบแล้ว
ครับ ครับผม
แล้วก็ สอบปุ๊บแนะนำเลยให้รีบจ่ายตังค์ถูกไหมครับ
ใช
เพราะว่าเป็นการยืนยันว่าเราจะสอบจริงๆเราจะได้มี
่
passion ในการอ่านหนังสือในการติวข้อสอบด้วย
ครับ ค่าสมัครเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณห้าร้อยหกร้อยบาทนี่แหละครับรุ่นผม
อ๋อห้าร้อยหกร้อยบาทนะพี่ฟอย
อืม
ผ่อน Shopee สิบเดือน
ใช่
ไม่ใช่พูดเล่น
<laughs> ค่าสมัครห้าร้อยบาทนะพอสมัครเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไป
ใช่ประมาณนั้นครับ สมัครเรียบร้อยครับแล้วปุ๊บขั้นตอนต่อไปเลยเราก็จะดูวันที่เราสอบ
อ่านหนังสือ อ่า ครับผม
อ่าเอกไออุปกรณ์ในการสอบเนี่ยทุกคนจะตกม้าตายเลยในการแต่งกายแล้วก็
อ่า
ครับผม
ดินสอ
อ๋
อ่า
ถูกไหมครับอ่าเพราะ
อ
ใช่
ว่าที่เราสอบเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ให้เข้าเพราะว่าเสื้อไม่ผ่านกางเกงไม่ผ่านรองเท้าไม่ผ่านเป็นเสื้อขาวคอกลมกางเกงกางเกงวอร์ม
ครับ อ๋อ ครับผม ครับ
แล้วก็รองเท้าผ้าใบ อ่า
เตรียมตัวเยอะหรือเปล่า
ตอนนั้นพี่ปอยก็ เคยไม่ได้เตรียมตัวเยอะขนาดนั้นแต่พี่ปอยอาศัยตรงที่ว่า มันจะมีในกลุ่มเขาจะมีการโพสต์ข้อสอบวันละข้อสองข้อเคยสังเกตกันไหมครับที่แบบว่า
ครับ อืม
อายุเท่าไหร่ถึงจะทำบัตรประชาชนได้
อ๋
อ่า
อายุเท่าไหร่ถึงจะจดทะเบียนได้อ่าเราก็จำวันละข้อวันละข้อนับดู
อ เป็นเกร็ดความรู้อ๋อ
ใช่เก็บความรู้วันละข้อคิดดูสามเดือนกว่าจะสอบอะไรประมาณประมาณนั้นเราก็จะได้ข้อสอบที่มันเยอะขึ้น
ครับ อืม
คูณไปเลยครับประมาณแบบวันละสองสามข้อเนี่ยกว่าจะสอบก็ให้เตรียมตัวดีๆถูกไหม
อืม เหมือนเราติว
ติวในตัวใช่ติวไปเรื่อยๆเราไม่ต้องติววันหนึ่งสี่สิบห้าสิบหน้าเราติววันละสามสี่ข้อก็พอที่จริงอ่ะ
ครับผม
ได้ยินนะครับว่าการสอบตำรวจอ่ะแบ่งเป็นสอง part เหมือนพวกเราอะครับก็จะแบ่งเป็นสอง part เนาะ part วิชาการแล้วก็ part ร่างกาย
น่าถูกต้อง และร่าง ถูกต้อง
ใช่
พอ part วิชาการผ่านเรียบร้อยแล้ว part ต่อไปเป็น
ร่างกาย
ร่างกายร่างกายก็จะมีการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย
ร่างกาย ครับผม
แล้วก็สุขภาพจิตใช่ไหมครับ
สุขภาพจิตแล้วก็ตรวจเลือดตรวจอะไรหลายๆอย่างใช่
ใช่ครับใช่ก็จะมี แก้ผ้า ความลับเลยก็คือมีการแก้ผ้าตรวจร่างกายกันด้วยอ่า
อ่ามีการแก้ผ้าตรวจร่างกายด้วยแต่ว่าแก้ผ้าแบบไหนต้องต้องไปลองสอบ
ถูกต้อง ต้องเป็นลุ้นเองครับ
ต้องไปสอบเอาต้องต้องไปลองดูครับ
ต้องไปสอบเอาถูกต้อง
อืม
เจาะลึกสักนิดนึง
อ่าได้ครับ
พี่ปอยครับเรื่องเกี่ยวกับการทดสอบร่างกาย มีด่านอะไรบ้างในในการวิ่งว่ายน้ำมีมีมียังไงบ้างครับ
มันจะเป็นวันนะครับวันนี้จะมีการทดสอบว่ายน้ำ ยี่สิบห้า เมตรไม่เกิน สามสิบ วินาที แล้ววันต่อมาก็จะเป็นการสอบว่าวิ่ง
อ๋อ ครับ
หนึ่ง กิโลไม่เกิน สี่ นาที ห้าสิบห้า วินาที
ครับผม
แล้วก็วันต่อไปก็จะเป็นการทดสอบ สาม สถานี โดยจะมี
ครับ
กระโดดไกล วิ่งเก็บของแล้วก็วิ่งระยะสั้น
อ๋อ
ถูกไหมครับ วิ่งกระโดดไกลเนี่ยมันตอนรุ่นผมนะมันตกได้แค่ด่านเดียวในสามสถานีนั้นน่ะตกได้ด่านเดียวแต่ก็อย่าตกดีกว่าเพื่อความชัวร์ถูกต้องไหมเราต้องมีความชัวร์
ครับผม อืม ครับ ครับ
อ่
<laughs> ใช่
อ่า
า
เราจะมั่นใจ
เราจะมั่นใจว่าเราอ่า
ใช่ อ๋อใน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 ทั้งหมดนี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตาม
ได้หรือเปล่า สามารถเปลี่ยนแปลงได้อ่าแล้วพอเรา
อ่า แต่จะมีประมาณนี้
ใช่ครับ
ครับผม
พอเราทดสอบปุ๊บจะมีการทดสอบจิตใจสุขภาพจิต
อ
โดยการอ่าเราจะแบบมีรูปให้มาแล้วให้เราทายว่า
ืม
รูปนี้คือรูปอะไรเราต้องตอบแบบโลกสวยไปก่อนของผมรูป
อืม พี่ปอยได้รูปประมาณไหน
ให้รูปเป็นกุ้งเทมปุระตอนนั้น
กรุงเทพบุระ
<laughs> ใช่
กุ้งทอด
นั่นเป็นตัวยังไง
มันเป็นรูปแบบเป็นกุ้งแล้วก็มีหางเล็กๆตอนแรกจะตอบนางเงือกแต่ว่าเออ
อ๋อ
โลกสวยเกินไป
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูเนาะ
เราจะขึ้นรูปให้ดูว่าเป็นรูปกุ้งเทมปุระยังไง
เออ รูปแบบไหน
แล้วพี่ปอยนี่ตอบตอบยังไงครับ
ก็ตอบตอบว่า
คำตอบตอนนั้น
กุ้งเทมปุระเราอาจจะหิวด้วยแต่ตอนนั้นทดสอบประมาณเก้าโมงเช้าเราเพิ่งตื่นแปดโมง
กุ้ง อ่ากุ้งเทมปุระเนาะ
กุ้งเทมปุระเลยมื้อแรก้
โอ นี่คือนี่คือด่านทดสอบสุขภาพจิต
ใช่ ใช่
อ่ะผมขอถามหน่อยครับ
ได้ครับ
หลังจากทดสอบสุขภาพจิตด่านสุดท้ายเลยที่เราต้องเจอคือ ด่านอะไร
สอบสัมภาษณ์
สอบสัมภาษณ์อ๋อ
อ่า
อ่า
อ่าอย่าอย่าอย่าทดสอบสัมภาษณ์ก่อนทดสอบร่างกายอีกตรวจร่างกายจำได้ไหมครับ
อ่า
อ๋อตรวจ
ทุกคน
อ่า
ร่างกาย
อ่าตรวจร่างกายจะมีการทดสอบ
เออ ใช่ใช่
สายตาแล้วก็ความดัน
อืม
ครับ
แล้วก็โรคต่างๆเราเราต้องมีการเจาะเลือดตรวจอุจจาระถูก
อืม
ครับผมใช่ไหมอ่า
ไหมครับแล้วก็ผ่านด้วยดีครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการสอบสัมภาษณ์อ่าถูกต้อง
อ่าหลังจากสอบสัมภาษณ์ก็ รอ
รอเรียก
อ่า
อ่า
ถ้ารอบต่อไปถ้าไม่มีชื่อก็คือเป็นการผ่านถูกไหมครับถ้ามีชื่อก็บอกว่าเราเป็นการตกก็คือเราจะคัดออกไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วก็เป็นการเลือก
อ่า
ที่ฝึกอ่า
อ่า
ใช่
คือแยกอย่างนี้ก่อนเราเรามีทั้งหมดเก้ากข
อ่า
ทั่ว
ใช่ครับ
ใช่
ประเทศไทย
ทั่วประเทศไทย
ครับผมกขหนึ่งนี่อยู่ที่จังหวัด
เพชรบุรี
กขสองฉะเชิงเทรา
เชิงเทรา
อ่า
กขสามอยู่ที่จังหวัดอุบลกขสี่อยู่ที่อุดรกขห้าเชียงใหม่
อุดรกฟห้าเชียงใหม่ กฟหกสุโขทัยกฟเจ็ดเพชรบุรีกฟแปดนครกฟเก้าสงขลา
เพชรบุรี นคร
อ่า
ทั่วประเทศ
อ่า
แยกประมาณนี้ครับเราเราก็ต้องไปสอบ
ใช่ครับทั่วประเทศ
ใช่
แข่งกันแล้วก็
เลือกตามคะแนน
เลือกตามคะแนนอีกทีหนึ่งครับก็ก็ต้องก็ต้องทำใจในจุดนี้
ใช่
ลุ้น
ด้วยถ้า
ทำใจในจุดนี้
ลุ้น
ถ้าถ้า
อาจอาจจะไม่ได้เลือกรุ่นต่อไปอาจจะ
เอา อ่าใช่
อาจจะ
หนึ่งถึงร้อยไปกฟนี้
ใช่ครับ
อ่า
หนึ่งร้อยร้อยเอ็ดถึงสองร้อยอาจจะไปกฟนี้ไม่มีอะไร
อาจจะอยู่
อาจจะ
แน่นอน
อยู่อยู่ที่อ่า
อืม
ใช่เหมือนเหมือนตอนที่เราเลือกตำแหน่งตอนจบออกอาจะได้ไหมครับ
อยู่ที่คำสั่ง ครับ
อ่ามีมีประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้นไม่มีอะไรแน่นอน
ครับผมไม่ไม่มีอะไรแน่นอน
เพราะว่าสโลแกนของเราก็คือเด็ดขาดแต่
ไม่แน่นอน
ถูกต้องอ่ะ
อ่า
โอเค อ๋อ
อยากบอกอะไรถึงน้องๆที่เขากำลังจะเตรียมตัวสอบแล้วก็รู้สึกท้อตอนนี้บ้างครับ
บอกเลยว่าไม่อยากให้ใครท้อเพราะว่า
อ่า
ทุกคนสามารถเข้ามายืนในจุดเดียวกันได้
ใช่ครับ
ทุกคนมีความสามารถเหมือนกันอยู่ที่ว่าเราจะงัดความสามารถของเราได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
ทุกคนมีความเก่งเหมือนกันอยู่ที่ว่านั่นแหละเราจะเอาพลังงานในตัวเราความเก่งในตัวเราออกมาได้แค่ไหน
อ่า อืม
อื
เราจะ
ม
เจอจรัสเราจะเฉิดฉายได้เมื่อไหร่
อื ม
อ่า
อยากให้ทุกคน
ครับ
รักตัวเองก่อนอย่างแรกอย่าไปเครียดเยอะยิ่งเครียดอ่ะยิ่งท้อ
ใช่
ใช่ถ้าเรามีความ passion มี passion ในการสอบอะไรแบบนี้เราก็จะวันหนึ่งเราก็ต้องได้
อ่า
ครับ
อ่า
คือทำทุกอย่างให้มันสนุกเนาะ
ทำทุกอย่างให้มันสนุกใช่เหมือนตอนนี้ไปสอบแรกๆเราก็เครียดจะติดปะวะจะติดปะวะ
อ่า
นี่พอเราติดปุ๊บ passion เราก็มาต่อเรื่อยๆในการฝึกในการอะไรแบบเนี้ย
อ่า เราก็
ตชดนี่มีอยู่ทั่วประเทศหรือเปล่าครับพี่ปอย
อ๋อตชดมีอยู่ทั่วประเทศเลยครับ
อืมมีอยู่ทั่วประเทศคือเหนือใต้ออกตกมีหมด
อืม เหนือใต้ออกตกมีหมด
ใช่ครับ
ไม่ต้องห่วงว่าจะอันนี้อ่า
ไม่ต้องห่วงใช่ ในป่าที่ไหนแล้วก็มีตชด
มา
อ่า
ในเมืองแค่ไหนแล้วก็มีตชด
ใช่ ตชดใช่
อ่า
อยู่ที่ไหนเราก็มี
ตชด
อ่าเพราะเราเป็น
ตชด
ตชด
เอ่อ
อ่า
คงดีน่าดูถ้าสาวครูแต่งกับตช
ตชดขอบคุณนะครับพี่ปอยครับผม
เออ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ขอบคุณทุกคนเลย
สวัสดี
ขอบคุณคร
นะครับสัวัสดีคร
บ
สวัสดีคัรับ
บ
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดไลค์กดแชร์
ให้ช่องพวกเราด้วย
ให้ช่องพวกเราด้วยนะคร
ครั
บ ขอบคุณมากครับ
บขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ